มาฟังเลียงเหลี่ยมคน เลียงนี่บ่เป็นแต่อยากหัวดอกไผอยากหัวก็หัวโลดมาว่ากัน มีเฮียนหนึ่งแล้วบาทนี่ มีลูกน้อยผู้หนึ่ง มือนั่นผู้พ่อก็บ่อยู่ผู้แม่ก็อยู่เฮียนกับลูก เฮียนก็อยู่ไกลหมู่เด้ ห่างหูห่างตาคนมันเถาไป ลูกก็น้อยๆ ปีกว่านี่ละ เบิ่งส่งสิหยอดหยอดลงหั่นละ ปิ้งกับแก่ให้กินเบิดหลายโกนมันก็บ่ไม้ขึ้น เด็กน้อยมันบ่มักกินข้าวมีแต่เล่น กำลังเล่นกำลังม่วนมันเถาไปกำลังขี้ดื้อ เผลอบ่ได้ย่านตกเฮียนตกซ่านแม่ก็คอยเบิ่งคอยแย่งอยู่หั่นละ เฮียนเล่านี่อยู่ใกล้ทาง คนกายไปกายมากะแวะถามกินน้ำกินในถามไทยกันวันต่อไป จักบ้านเพื่อนบ้านโตแล้วกายไปกายมา ทางเที่ยววันต่อไป มื้อนั่นแล้วนั่งเอาลูกอยู่ตารางเฮียนแขกกะมาห้วยพ่อใหญ่ไปหยัง โอ้มาหาขายยาดอกละท่านยาอีหยังล่ะพ่อใหญ่ ยาสร้างว่าท่านห้วย มันสิแม่นเราบอกไอ้น้อยนั่นก็หยอดลงหยอดลงห้วยกินยาพ่อใหญ่นี่ข้าวเดียวว่าท่าน นี่มีเบิดทุกอย่างทุกแนวเหรอเดี๋ยวลองเบิ่งจะข้าวท่านนะว่าท่าน มาแล้วแล้วก็ นั่งลงนี่มีเบิด ยาอยู่ในนี่มีเบิด นี่เบิ่งมันทำหยังนี่หยอดลงหยอดลงลูกข่อยนั่นน่ะ เฮ้ยว่าสิเป็นหยังซ้ำนี่พุ่นน่ะอ้วนจักหน่อยมันจังจี้ละท่านแอะนั่นเห็นว่าอยากเว้าน้ำพ่อใหญ่ตัวนี้ถูกครับแน่ลูกละแอะ แต่ขี้ดื้อครับเด็กหน่อยอยู่ดีมีแห้งมันก็จังซี่ละมันดื้อท่านอ๋อ หิยาบ่ล่ะนี่ให้หำกินยาเก่งบ่มึงน่ะฮะบอกพ่อใหญ่แม่บักลาท่านเว้าเป็นละบ่โยในยายท่านบ่ท่านเอาเอาจังซี่ เอายาติดเฮียนติดซ่านไว้จักหน่อยไว้ให้หลานกินท่านถ้ามันเป็นสร้างว่าท่าน ผู้เพิ่นผู้หมอนี่ก็ นั่งกับบ่นั่งอยู่ซื่อดิตาซ้อนแล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เห็นเฮียนนี่เป็นแต่มีทรัพย์สมบัติหลายกะ วางแผนแล้วบาดนี้ ละท่าน พ่อใหญ่สิเป่าให้เด้อ ยาพ่อใหญ่นี่มันขม ยาเด็กน้อยมันหิยามันกินยายาก พ่อใหญ่สิเป่าหัวให้กันสร้างเอาซะว่าท่านเดี๋ยวมันง่ายมาบอกลามาหาพ่อใหญ่ว่าท่าน เอาท่านพ่อใหญ่เป่าให้มันแน่ท่านนะว่าท่านเออเออเออพ่อใหญ่อุ้มพ่อใหญ่อุ้มอืมขาใหญ่ขาใหญ่ว่าท่าน อ่ะป้าบานนี่ เอาน้ำมาเป่าหัวบานนี่ว่าท่านไปท่านเฮ็ดพิธีกันน่ะพ่อใหญ่ว่าท่าน ว่าแล้วก็ อุ้มมักน้อยแล้ว พ่อหมอเอาเจ้าเหยียบโคกม่องขึ้นบานนี่ว่าท่านบอกแม่เด็กน้อย แม่เด็กน้อย คือวางสั้นพ่อใหญ่เออเหยียบขึ้นคือพ่อใหญ่บอกโลดท่านมันเป็นพิธีเป็นเคสตัวท่านเหยียบเหยียบว่าท่าน ว่าแล้วเฒ่าแม่ก็สร้างว่าแต่พิธีแนวใดน้อบาทนี่ว่าท่าน เสียหมอแล้วเนี่ยเราก็บ่เคยเนาะ พอจะเหยียบโคกม่องขึ้นแล้วบาทนี่พอหมอบัด เอาลูกเล่านั่นลงไปนอนอยู่ในโคกม่องบาทนี่อืมพ่อใหญ่คือเอาไปลงท่านว่าท่าน บ่ตอบแล้วเพิ่นแล่นขึ้นถึงเฮียนพุ่น หาคนเอาสิ่งเอาของแล้วว้ายท่าน ปล่อยลงก็บ่ได้บาทนี่ปล่อยหางม่องก็บ่ได้มันเหยียบลูกเจ้าของได้แต่ห้องให้คนซอยปล่อยหางม่องก็บ่ได้ย่านลูกตาย ผู้ผู้โจรก็ไปเท่าแล้วบาทนี่ได้สิ่งได้ของเราผู้แม่ก็จักสิเฮ็ดจังไดห้องให้คนซอยแหน่ซอยแหน่อยู่หั่นน่ะไปก็เด้อท่านคนเหี้ยย่อมเป็นโง่ของคนสลาดจำเอาไว้ท่านไปออดหลอดพ่อหมอขี่ตัว นี่แหละเหลี่ยมของคน จะไว้ใจทางจะว่างใจคน ถ้าที่มีคนมาซอยโอ้ยลูกเราให้จนว่าเสียงแหบเสียงแหงโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยไปบอกละไปกินน้ำกินน้ำ จบซ้ำนิทานเรื่องนี้ก็เลยอ้าว ว่าเป็นตะยักหัวก็ยักหัวเถอะ